อุ้ยมันเห็นไหมเห็นปะ เอาข้างหลังข้างหลังนะข้างหลังเห็นปะข้างหลังนะ แมนติดแมนสยางตูมอูดูดชำดูดชำดูดชำงำงำมึงไปไหนกูเห็นมึงจะตายงำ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 ตายรอดไปแล้ววู้
ทำไมมี VR สองทีวะ
วู้ โดดตูมแมนติดแมนหยาตายรอด
ไม่ตายไม่ตายทำไมไม่ตาย
ตาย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 
เว้ย
ว้าย
เสร็จแล้วเลย
ก่อนจะดูเกมกันเนี่ยแจ๊ดมีร้านเติมเกมมาแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนแถมเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเติมเกม Marvel Rivals บนเว็บไซต์รับไปเลย Richman Coin เพื่อใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนสูงสุดถึง 10 เดือนและยังเติมเกมชั้นนำได้อีกหลายเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และก็ใน LINE เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนง่ายต้อง Richman Shop เวน่อมทำอะไรได้ย่างเวน่อมตุ๊กแกผีของเราเนี่ยเป็นตำแหน่งแทงหลวงการโจมตีของเวน่อมจะเป็นการปล่อยหนวดปลาหมึกเสี่ยวเม็ดไปลวนลามศัตรูการโจมตีเนี่ยไม่มีแม็กกระสุนด้วยนะแต่เห็นแบบนี้เนี่ยเหมือนจะง่ายแต่เอาจริงๆตอนลากตามเนี่ยแอบยากอยู่เพราะการโจมตีของมันเนี่ยช้าเหมือนหอยทากเป็นตะคริว skill คลิกขวาเวน่อมจะปล่อยหนวดปลาหมึกแก่ไปจับพวกลับล้านเอาไว้รอบๆพวกลับออกสาวเนี่ยจะเสียวจนโดนลดความเร็วเคลื่อนที่ลงและพอถึงเวลาหนึ่งเนี่ย skill นี้ก็จะระเบิดออกมาสร้าง damage skill ต่อมา skill E เวนอมจะเพิ่มพลังชีวิตให้แก่ตัวเองยิ่งเลือดน้อยเท่าไหร่พลังชีวิตยิ่งเยอะขึ้นเอาไว้ใช้ตอนเราจะเข้าไปล้วงไอ้พวกรุกแต่อยากรองรับทั้งหลายและเมื่อเราเนี่ยเจ็บเจียนตุยหัวใจจะวายสู่ขิตเมื่อไหร่พอเรากด skill นี้ก็จะได้รับพลังงานชีวิตเยอะมากทำให้เราเนี่ยสามารถโกงความตายได้หลายรอบมาก skill ต่อมา skill Shift skill นี้เนี่ยเวนอมจะรับบทเป็นทาซานตูดดำคือมันจะสามารถโหนไปทิศทางต่างๆได้เหมือนใช้ร่องตูดหนีบเถาวัลย์ skill ต่อมา skill F skill นี้เนี่ยเอาไว้ใช้ตอนอยู่ที่สูงหรือใช้ร่องตูดโหนเถาวัลย์อยู่ก็สามารถใช้ได้จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าตามที่เราเล็งไว้และทำ damage พร้อมซีซียกศัตรูลอยขึ้นแบบเสียวๆ skill ต่อมา ulti เวนอมจะทำการกลายร่างเป็นลูกหุ่นหมีพร้อมดำลงไปในดินรับบทเป็นตัวกินรูจากนั้นก็จะโผล่ขึ้นมากัดกินศัตรูที่อยู่ข้างบนทั้งหมดยิ่งศัตรูเลือดเยอะเท่าไหร่ยิ่งสร้าง damage ได้แรงมากและเอา damage มาเป็นพลังชีวิตเพิ่มเติมได้ skill ติดตัวเวนอมจะเพิ่มความเป็นตุ๊กแกผีให้แก่เราเข้าไปอีกโดยการเกาะกำแพงไต่กำแพงได้นั่นเองและถ้าเราคลิกซ้ายตอนมันเกาะกำแพงอยู่มันก็จะวิ่ง4คูณ100หญิง skill Team Up เมื่อเวนอมเนี่ยมีสไปเดอร์แมนหรือเพนนีอยู่ในทีมเวนอมจะได้พลังชีวิตเพิ่มเติมไปอีก150หน่วยจบการรีวิวตุ๊กแกผีจะแจะจะแจะ จะแจะจะแจะ
เนี่ย
จะแจะจะแจะ
ต้นไม้ของพ่อ
จะแจะ
พ่อโลกิ
เฮ้ย
อุ้ยทำลายต้นของพ่อทำไมฮะ
นี่ใส่ไม่ดีเลย ไอ้อีนบเนี่ยอีนบทำ
อีนบอีนบ
เมื่อกี้หนวดมันมาจากเป้าอีนบเห็นอยู่
อ
เนี่ยตับีแตก
เนี่ยดูเห็นปะเห็นปะ
มันน่าจะใช่หนวดนะเธอลองดูดี
เนี่ยเห็นปะ
โบยโบย
ๆเธอดูนะเธอดู
ไหน
มันน่าจะใช่หนวดนะเนี่ยเขียวๆเนี่ยเขียวๆวายอะไรก็ไม่รู้ว่าวายสีเขียวด้วย
วายอะไรอ่ะ
<chuckles>
มันเป็น
จะแจะ
เขาทำไฮไลท์เหรอ เขาไฮไลท์ตรงนั้นด้วย
เอ้ยหมอแปลก
เฮ้ยอันนี้คืออะไรยึด point เหรอ
เคนนีเป็นผู้ชาย
ยึด
ไปคุณไป
ใช่ไฟ
โห โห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 มา
ถ้าโหดมันหลืมเนาะไม่ต้อง
ที่สวยเลย
เรารอ5 วิครับพี่มา พร้อมนะพร้อมนะคุณเห็นปะเห็นปะเห็นปะเห็นตาปะ แมนติดแมนติดข้างใน
เห็นมันติเห็นมันติ
แมนติดเนาะ แมนสติดสใจสยางอ่ะ
ทอทอกัน
โคมจะแจะจะแจะมามึงเจอกูนะจะแจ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 ะตายมันจะตายโอเคเลิศเดี๋ยวอุ้ยกูตายลืมกดโล่
อมตะอยู่ในอมตะเนี่ย กัปตันจะตายกัปตันจะตายหันมาหน่อยหันมาหน่อย
ไม่แมนติดตายซ้ำมันตาย
โอ้มันได้ฟักไอ้มันได้ฮิวแล้วมันได้ฮิวแล้ว
ซ้ำตายตัวหนึ่งนะได้อยู่ได้อยู่เอาหนักๆนะเป็นหนักๆเลิศ
นี่
กูลืมกดโล่เลยเมื่อกี้
Black Panther Black Panther Black Panther อยู่นี่
ฮึบ
โอ้ยกูไม่ได้สติ๊กอันนี้
ฮับ เราด้วยเราด้วย
เป็นอย่างนั้นแหละเกมเป็นอย่างนั้นแหละ
เลิศ เอาซับมันก็จบแล้ว คุณไปเราไปดักตุ้มกัน
ได้
ฮุบมาแล้วมาแล้วเราด้วยเราด้วย
มาแล้ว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 
6 วิ6 วิเรามี6 วิ6 วินะขอรอ6 วิเห็นปะเห็นปะมันติดปะอีทอมาอีทอ
มันเห็นแล้วมันเห็นเราแล้วมันเห็นแล้ว
ช่างมันโดดสวนกูจะเอาแมนสติดสยางอ่ะ
เอาสติ๊กเสีย
ป้วง จะแจะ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 ว้า
อ้าวมีคนตาย กลับ
โอ้โหกลับไปได้เลยสองคน
อ้าว
กลับไปได้
น่าจะกลับไปได้นะ
ไม่ ก่อนถอยกลับบ้าน
หนีไปหนีไป
คุณรีบไปเร็วเลยเรา เพื่อนเรากำลังแย่
ไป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 
มี
เดี๋ยวแล้วคอนจูระวัง
ไอ้นี่
มาแล้ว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 
ฮึบ
อุ้ย มันอยู่
เจอกูแน่4 3
อุ้ยหลับ
แมนสติดทำหัวกูหลับเหรอคะนี่ ตายมึงตายนอนตายตายดิวะไม่ตายได้ไงวะแม่งฮิวเพื่อนไม่ฮิวเพื่อนไม่ฮิวเพื่อนไม่ฮิว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยทอ
โห โคม
เฮีย
ตัดเอามาตัดเอามาตัด
โอเคโอเคสวยมากแจ๊ะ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 อีทออ้วนเอ้ยแจ๊ะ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 
พอวะ
อ้าวเดี๋ยว
ตายโอเคสวยเอาหลับอีกกู
อยู่ฝั่งเดียวกันนี่
หลับเอาทอทุบกูทำไมเนี่ยอีนี่ดูดแม่งเลยอยู่ไหนไปไหนแล้วมันหายไปไหนมันหายไปไหน มึงไปไหนครับกูตามติดมึง
อันนี้ตัวปลอมอันนี้ตัวปลอมพี่นี่มา
อีทออ้วนแจ๊ะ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  คิวอยู่ไหนวะคิวมันอยู่ไหนวะคิวมันอยู่ไหน
ตาย
คุณทอข้างหลังทอข้างหลัง
นี่ Black Panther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  จะมาโดนที่คิว
เฮ้ยมาเธอเขาเป็นอะไรกับพี่วะ
ตายโอเค
ฮิว
ไหนไหนอีก
นี่นะมึง
เออตาย
วิไอ้นั้นมาลอนฟิตมาลอนฟิตมากูตามค่ะอุ้ยแม่งติด
มาเดียวเรียกเพชรเนี่ย
ตามคุณตามไปอยู่นั้นวันนั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไป4
ตัวเบียวไอ้เหี้ย
วิ กูตายกันแต่ตุ๊กแก แต่ตุ๊กแก
ตัวเบียวเบียวฮึ
มาแล้วคุณไหนอยู่ไหนไปไหนละลวงเหรอ
ตายตายแล้วตายแล้วตาย
โอเค
อะไร
คุณเราเข้าหลังเราเข้าหลังนะเข้าหลังนะ
เข้าเลยคุณเข้าด่วนเลยด่วนเลย
กัปตันอเมริกา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ในการงาน
กัปตันกัปตันกัปตัน
โอ้โห
จะแจะจะแจะจะแจะมึงเจอแน่แมนติดแมนติดแมนติดแมนใจแมนติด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 มึงโดนกูง่ำง่ำง่ำนี่แน่อู้อู้อู้ไปแล้ว 2 วิ 2 วิอ้าวอ้าว
กัปตันข้างบนกัปตันข้างบน โลกัปตันโล
มันพอ
อ้าว อ้าว
แรงชิบหายเลย
เอามาตากให้เอามาตากให้ในวงหน่อย
มันต่อยอ่ะ
มันจะตายกัปตันจะตายกัปตันจะตาย
ได้ฮิวแล้วมันไปเอาฮิวมา
โอเคอุ้ยเรา90เหล่านี้โหดว่ะ ฮึบฮึบ มา ไปอิงวิ่งอิงวิ่งอิงวิ่ง
เหี้ยแรงแรงแรง
อิงวิ่งอะไรพี่ไม่ใช่ดู
เอาไม่ใช่เหรอ
หิวมันตายหนึ่งหิวมันตายหนึ่งหิวมันตายหนึ่ง
ไป เดี๋ยวหาคิวให้อีกตัวหนึ่งเจอละเจอ
เหลือแมตติสเหลือแมตติส
ไอ้คุณ
ละ
คุณเอาแมตติส
ลุ้นคุณลุ้นคุณลุ้นคุณลุ้นระวัง
เออ
คุณลุ้นเอากูนี่แหละคุณลุ้นเอากู
ใครตายไม่รู้
ไหนมันติดอยู่ไหนมันติดอยู่ไหนมันติดหายมันติดหาย
งง
ดูดดูดดูตายไอรอนไฟตายโอเคสวย
สวยไป
อีแมนติดอยู่ไหนแมนติดแมนหยางอยู่ไหน
ตาย
โอเคมึงเจอกูหน่อยแมนซ้ำอ้าว
เอ้ย
ตายตายเออเลิศเลิศ
มี
บอด
เออ
สวย
ล้วงช่ำ
เนี่ย
ๆมันต้องให้ล้วงใช่ไหมคะที่รัก
เอ้ย
ใช่ครับ
เอออืม
หัวจ๋า ใช่ครับหัวจ๋า
เมียจ๋า
แบบแปลก
ดูสภาพ เมียจ๋า
เฮ้ยกระโดดเฮ้ยกระโดดไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวของก็ย่ำหน่อย
เออเมียจ๋า เออที่จะโดนแบบนี้นะ
เนี่ยคุณลองกระโดดคุณลองกระโดดอะ เออกระโดดแล้วมันกลางมือ กระโดดแล้วมันกลางมือ
เกลียด
แล้วตูดกลมเชีย
เออ
ไหนๆดู
มาตูดเราทำไมอ่ะเขินนะเตงอ่ะ
ผมเป็นบล็อกบล็อกเลย
โอ้โห
มันฉีดว่ะ
เป็นไงนะตูดยางมาต่อย
โอ้ย ตูดฟัน
เออ นี่แต่ นี่ดูทุกคนดูวิ่งท่าวิ่งท่าวิ่ง นี่ไม่ไต่ไม่ไต่ละ
ยังมาต่อยเพียบเลย
เออ
ไป
ไป
คุณไหมคุณมาลูก แมนติดแม่งอย่างนะ
เอาหมดอะถ้าลูน่าแมนติสอะ
เจอแน่ ไม่มีลูน่าด้วยเหรอวะ
มี
อะไรแบบ
ไม่ใช่ลูน่าไม่ใช่หรอมันคือไอ้นั่นดิ
ไม่ใช่ลูน่าดิ แมนติสแมนติสอย่างนั้นอะโกแอทแทกเกอร์
เออไอ้เลดี้บอยอ่ะชายหญิงอ่ะ แมนติดเจอแล้วคุณโห
จะตายจะตายจะตาย
ไปไหนละแมนติดแมนหยางแมนติดแมนติดดูดแมนติดแมนติดแมนติดตายแน่ตายแน่นอน
แล้วต้องทำอะไรต้องทำอะไรรังมัน
แล้วเปิดตีเปิดตีคุณเปิดตี
โอ้มาโอ้โห โอ้โห
เปิดตีนี้เลย
โอ้โหโอ้โห
ดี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 ทำดี
โอเครอ4 วิ
รังมันแตกรังมันแตกรังผมก็แตก
โอเคได้สวยสวยสวย
หนูเปิดตีในกลางไซส์หนูเปิดตีกลางไซส์
โอเค
เอออุ้ยจิ้มยากจิ้มมากจิ้มยากมาก
สวย
แมนติดแมนซ้ำโคมอีแมนติดอีแมนติดตายตายต่อยต่อยตาย อึบอึบมันเอาเวนอมมาสู้อ่ะอุ้ยเจ็บเจ็บว้าว ว้าวโคมจะแจะ
มันวางเหมือนกันมันวางเหมือนกัน
จะแจะ จะแจะจะแจะจะแจะตายโอเค
แตกเออ
มาช่วยมาตัดให้เออ
ใส่ครอบใส่ครอบเอาเลยรอด เจอแน่งำงำ
เออ เดี๋ยวละ
ไปคุณรอด้วย ไอหัวเหลืองรอด้วยหัวเหลือง
เออ
รอยตูดดำด้วย มา
แปลก
อุ้ยมันเห็นไหม
มาแล้วมาแล้วคุณมาแล้วมาแล้ว
เอาข้างหลังข้างหลังนะข้างหลังเห็นไหมข้างหลังนะ
ได้
แมนติดแมนสยางตูมอูดูดชำดูดชำดูดชำงำงำมึงไปไหนกูเห็นมึงจะตายงำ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 ตายรอดไปแล้ว
ทำไมมีพีอาร์สองทีวะ
วู้ โดดตูมแมนติดแมนหยาตายรอด
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ตาย
เออ
ตายตายตาย
ไปเออ
ว้าย
เสร็จแล้วเลย
เออมาดิมาดิ
ถึงขั้นเปิดอันติถึงขั้นเปิดอันติ
เออเออ เออ
จังหวะนี้
เออมันจะตายมันตายมันตาย
อยู่ในวงฟ้าได้พี่มันฮิวมันฮิวมันฮิว
ไปไหนไปไหนละไปไหนละ ต่อยแม่งเลยสวยมากคิว
เฮ้ยเวนอม
เอ้ยเวนอมหลังระวังนะพี่
อุ้ยติด
มันโดดไปไหนแล้ววะ
เวนอมจะมายูไซเหรอลูก
ว้ายเต็มเลยไปแล้ว
โอ้โห
เวนอมเสียงตัดไปแล้ว
ไวน้องเป็นไวน้องเสียงกระเทยมากตัวนี้
เวนอมเวนอมนี่มา
เวนอมนี่
เออปิดว่ะ
เวนอมนี่
โดนปิดเออ
อุ้ยมันจะมามันจะมาวะ คุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน อุ้ยใครมายิงกูเนี่ย
อยู่นี่
อ๋อคุณโดนกับดักโดนกับดัก
มาตรงนู้นเพื่อนเลย ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
แจ๊ะ
ทับอยู่นู้นหมดเลยทับอยู่นู้นหมดเลย
ตาย โอเค อยู่นู่นเนาะอยู่นู่นเนาะมาโหยโหยโหยแมนติสนี่นะตายที่หนึ่ง
ใช่ใช่
นั่นแหละสวย
ตายเลิศมากคุณ มา
เราอยู่นี่
เอาเหรอเมื่อกี้อ๋อเม็ดคิวลอยมา ไอ้นายนายนายเออไอ้เลดี้บอยอ่ะชายหญิงอ่ะเออ อุ้ยใครมันตีเราคุณเอาปะเอาปะเอาใครเอาตี เอาแบ็คแพนเตอร์ เออขอดูดหน่อยนี่แน่มึงเจออ่ะ
เนี่ยนั่นน่ะ
มึงทำผัวกูเหรอ
เฮ้ยคนเดียวคนเดียวเลย
มึงทำเมียกูเหรอฮะเออมึงทำเมียกูเหรอ อุ้ยทอมา
โอ้ย แค่นี้เดียว
เออตายตายเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดไอแมนสเตทอ้า เออ มึงตายมึงตาย อู้เจ็บเจ็บกดโลบกูไปแล้วเออจะได้อาจัวอาจัวอ้าวอาจัวอาจัว แมนเตสเออ อีแมนเตสอีแมนเตส สงสาร
แคนดี้แคนดี้ทำอะไรลูก
เกมนี้แม่งแบบติดกับฮิวฮิวแม่งเล่นไม่ได้เลย โดนล้วงยับเลย
โอ้
คือไม่ได้แค่แบบตัวตัว
สงสารอ่ะ
แค่คอมโบนี้เดียวคุณ
ก็บ่ผัวเมียไง
เออ
เอ้ย